เมืองเล็กๆแห่งนี้ มีบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด โบสถ์เก่าแก่ที่เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กำลังกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ศรัทธาได้ถูกบดบังด้วยความมืดมิด เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาดวงตาสีแดงที่จ้องมองจากความมืด คืนหนึ่งมีคนหายตัวไป รุ่งเช้าเมืองทั้งเมืองเงียบสงัดไม่มีใครตื่นขึ้นมาอีกเลย เกิดอะไรขึ้นในโบสถ์แห่งนี้ ความลับดำมืดอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดคุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณยังอยู่คนเดียว คดีฆาตกรรมในโบสถ์ความลับดำมืดของเมืองเล็ก สายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่แผ่นใบไหวยวบตามแรงลม ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์เรืองรองลอดผ่านกลุ่มเมฆ เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ดังก้องสะท้อนราวกับเตือนภัยบางอย่าง โจนาธานก้าวขึ้นบันไดหินเย็นเยียบจับข้อเท้า ประตูไม้โอ๊กสีดำตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เขายกมือผลักออกกลิ่นอับชื้นปะทะจมูกทันที ภายในโบสถ์เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตนเอง แสงเทียนสลัววูบไหวไปตามสายลมที่เล็ดลอดเข้ามา ภาพเงาทอดยาวไปตามผนังสั่นไหวราวกับมีชีวิต พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า เขาเดินไปช้าๆปลายนิ้วลากไปตามม้านั่งไม้เก่า ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นวาบขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง มีบางอย่างผิดปกติ จู่ๆเสียงดัง แกร้ง ก็ดังขึ้นจากแท่นบูชา โจนาธานสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นกระหน่ำ เขาหันไปมองต้นเสียงมาจากข้างหน้า ที่แท่นบูชามีบางสิ่งอยู่บนนั้น บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ มันคือ ฉันจะเขียนต่อให้ถ้าคุณต้องการ มันคือร่างของใครบางคน นอนนิ่งอยู่บนแท่นบูชา ชุดคลุมสีดำขาดรุ่งริ่งเปรอะเปื้อนรอยเลือดแห้งกรัง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองขึ้นสู่เพดานโบสถ์อย่างไร้ชีวิต ปากอ้าค้างราวกับพยายามกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย โจนาธานรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้ง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สมองสั่งให้หนีแต่ร่างกายแข็งทื่อ เสียงแหลมบางอย่างดังขึ้นจากเงามืดหลังแท่นบูชา เสียงแผ่วเบาคล้ายกระซิบแต่เต็มไปด้วยความอำมหิต เจ้า มาที่นี่ทำไม หัวใจของโจนาธานกระตุกวูบ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากร่างไร้วิญญาณบนแท่นบูชา มันมาจากข้างหลังเขา ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ ขนบนร่างลุกชันราวกับร่างกายรับรู้ถึงอันตรายก่อนสมองจะทันคิด โจนาธานแข็งทื่อไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่เสียงนั้นยังดังต่อ เจ้ามาที่นี่ ทำไม เสียงเหมือนแทรกผ่านอากาศโดยไม่มีต้นกำเนิด แผ่วเบาแต่กรีดลึกเข้ามาในหัวใจ โจนาธานกลืนน้ำลายฝืดคอก่อนจะค่อยๆหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่า เงามืดกำลังคืบคลานออกมาจากหลืบผนังของโบสถ์ มันไม่มีรูปร่างแน่ชัดแต่มีบางสิ่งอยู่ข้างใน ดวงตาสีแดงสว่างลุกวาบขึ้นจากความมืด ดวงตาคู่หนึ่ง ตามมาด้วยอีกคู่ และอีกคู่ มันไม่ได้มีแค่หนึ่ง โจนาธานหายใจแรงขึ้นสมองสั่งให้หนี แต่ก่อนที่ร่างกายจะทันขยับเสียงกระซิบก็ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น สายไปแล้ว เงามืดพุ่งเข้าใส่ ความเจ็บแล่นพล่านไปทั่วร่างราวกับมีเล็บแหลมแทงผ่านผิวหนัง เขากรีดร้องแต่เสียงนั้นหายไปในความมืด เงาเหล่านั้นเริ่มพันรอบแขนขาลำตัวรัดแน่นจนหายใจไม่ออก เลือดเย็นเยียบไหลรินลงสู่พื้นไม้ของโบสถ์ โจนาธานรับรู้ถึงบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้าสู่ร่างกาย เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำ เย็นชา ก้องสะท้อนไปทั่วโถงโบสถ์ จากนี้ไป เจ้าเป็นของเรา เงามืดแทรกซึมเข้าสู่ร่างของโจนาธาน มันเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งที่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด เขาพยายามจะดิ้นหนีแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนแขนขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เสียงหัวเราะต่ำยังดังอยู่ในหู ดังก้องราวกับมาจากทุกทิศทุกทาง หัวของเขาเริ่มหนัก ดวงตาพร่ามัว ในหัวมีเสียงกระซิบดังขึ้น ยอมรับมันซะ เจ้าจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เขาไม่อยากฟังไม่อยากเชื่อ แต่เงาเหล่านั้นรัดแน่นขึ้น ร่างกายเริ่มอ่อนแรง สมองของเขามืดลงทีละนิดทีละนิด ในขณะที่สติสัมปชัญญะกำลังจะดับลง โจนาธานเห็นบางสิ่งอยู่ตรงแท่นบูชา ร่างไร้วิญญาณที่เคยนอนนิ่งเมื่อครู่ มัน ขยับ ลำคอที่แข็งทื่อพลันกระตุก ดวงตาที่เบิกโพลงเมื่อครู่ตอนนี้จ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากซีดเผือดค่อยๆเคลื่อนเปิดออก เสียงแหบพร่าแทรกผ่านความเงียบ เจ้าคนต่อไป คือเจ้า ทันใดนั้นเปลวเทียนทั้งหมดในโบสถ์ก็ดับลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่เสียงกรีดร้องของโจนาธานจะขาดหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมโบสถ์ราวกับทุกสิ่งหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงลมหายใจของโจนาธานอีกต่อไป มีเพียงเงามืดที่ยังคงไหลวนอยู่กลางโถง แล้วแสงเทียนก็ค่อยๆลุกวาบขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสั่นไหวสะท้อนภาพร่างที่ยืนอยู่หน้าแท่นบูชา มันคือ โจนาธาน แต่บางอย่างผิดปกติ ดวงตาของเขาไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป มันลึกดำสนิทและส่องแสงสีแดงจากภายใน ริมฝีปากของเขาค่อยๆใส่แย้ยิ้ม เสียงกระซิบที่เคยอยู่ในเงามืดบัดนี้ดังขึ้นจากปากของเขาเอง จากนี้ไป ข้าจะอยู่ที่นี่ เขายกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ปลายนิ้วลากผ่านแท่นบูชาคราบเลือดสดๆเปรอะเปื้อนปลายนิ้ว เขายกมันขึ้นมามองพลางหัวเราะแผ่วเบา แล้วหันไปยังประตูโบสถ์ที่ยังคงเปิดแง้มอยู่ สายลมพัดผ่านเข้ามาแทรกผ่านผิวหนังใหม่ของเขา ในเงามืดข้างหลังเสียงกระซิบยังดังไม่ขาดสาย มันกำลังรอเหยื่อรายต่อไป โจนาธานหรือสิ่งที่เคยเป็นโจนาธานค่อยๆก้าวออกจากโบสถ์ คืนยังอีกยาวไกล และเมืองเล็กๆแห่งนี้ ยังมีความลับอีกมากที่ต้องเปิดเผย ถนนในเมืองเล็กเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟเก่าๆที่กระพริบเป็นจังหวะ สายลมพัดเอื่อยๆพาเอาความเย็นเยียบแทรกซึมเข้าสู่กระดูก เงาร่างของโจนาธานทอดยาวไปตามทางเดินหิน แต่บางสิ่งผิดปกติ เงาของเขาไม่เหมือนเงาของมนุษย์ มันยืดยาวเกินไปบิดเบี้ยวผิดรูป ราวกับมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในนั้น โจนาธานหรือสิ่งที่เคยเป็นโจนาธานหยุดยืนกลางถนน เขาเงยหน้าขึ้นสูดอากาศเข้าเต็มปอด กลิ่นของเมืองนี้กลิ่นของมนุษย์ มันช่างหอมหวาน ริมฝีปากของเขาค่อยๆใส่แย้ยิ้ม เสียงฝีเท้าดังแว่วมาแต่ไกล เขาหันไปมองเห็นชายคนหนึ่งเดินมา เป็นบาทหลวงของโบสถ์แห่งนี้ ชายชราผู้เคร่งศาสนาดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย โจนาธาน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ดึกดื่นเช่นนี้ เสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงด้วยความระแวง โจนาธานยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่ดวงตาของเขา ว่างเปล่า ข้ามีบางสิ่งที่ต้องสารภาพกับบาทหลวง เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ บาทหลวงขมวดคิ้วก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เข้าไปคุยกันในโบสถ์เถิดลูกชายข้าจะฟังเจ้า โจนาธานก้าวเข้ามาใกล้มือของเขาสั่นน้อยๆราวกับลังเล แต่ในเงาสลัวด้านหลังรอยยิ้มของเขาผิดแผกไป เงานั้นเริ่มแผ่กว้างออกจากเท้าค่อยๆไหลซึมเข้าไปในเงาของบาทหลวง ไม่มีใครสังเกตเห็น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง อีกหนึ่งวิญญาณกำลังจะเป็นของเรา บาทหลวงเดินนำหน้าร่างสูงสง่าของเขาเคลื่อนไปตามทางเดินหิน แสงจันทร์สาดกระทบเงาทอดยาวของทั้งสอง แต่มีบางอย่างแปลกประหลาด เงาของบาทหลวงไม่ได้ขยับไปตามร่างของเขาอีกต่อไป มันดิ้น บิดตัวช้าๆราวกับมีชีวิต เงาของโจนาธานค่อยๆหลอมรวมเข้ากับมันอย่างแนบเนียน บาทหลวงไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่ง เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นข้างหูเขา เสียงที่ไม่ใช่ของโจนาธาน เสียงที่เย็นยะเยือกราวกับมาจากขุมนรก ท่าน เชื่อในพระเจ้าหรือไม่ บาทหลวงหยุดเดินทันที ร่างกายของเขาแข็งทื่อลมหายใจสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เพราะเสียงนั้น ไม่ได้มาจากโจนาธานที่เดินอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า มันมาจากเงาของเขาเอง ช้าช้าชายชราเบนสายตามองพื้น แล้วดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง เงาของเขากำลังขยับ มันแยกออกจากตัวเขาเองค่อยๆยืดขึ้นจากพื้น จนกลายเป็นรูปร่างสูงใหญ่ มีดวงตาสีแดงเรืองรองจ้องตรงมาที่เขา ตอนนี้พระองค์จะช่วยท่านได้หรือไม่ ทันใดนั้นเงาพุ่งเข้าหารัดร่างบาทหลวงแน่น เสียงกรีดร้องของเขาดังสะท้อนกลางถนนว่างเปล่า ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเขาได้ และเมื่อเสียงสุดท้ายขาดหายไป บาทหลวงก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป บาทหลวงยืนนิ่งอยู่กลางถนน ร่างของเขาเหมือนเดิมแต่บางอย่างภายในเปลี่ยนไปแล้ว ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับมืดดำลึก ริมฝีปากที่เคยเอ่ยถ้อยคำแห่งศรัทธาบัดนี้มีเพียงรอยยิ้มเย็นชา เงามืดไหลวนรอบตัวเขาค่อยๆซึมหายเข้าไปในผิวหนัง โจนาธานยืนอยู่ตรงหน้ามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ ท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม บาทหลวง เสียงของเขาไม่ใช่คำถามแต่เป็นถ้อยคำยืนยัน บาทหลวงกระพริบตาช้า ฮ่าฮ่า แล้วแสยะยิ้ม ข้าเข้าใจแล้ว เสียงของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันต่ำลึกแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ โจนาธานพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เรามีงานต้องทำ บาทหลวงหันกลับไปมองโบสถ์ของเขา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาทุ่มเทรับใช้มาทั้งชีวิต แต่คืนนี้ มันจะไม่เป็นที่ของพระเจ้าอีกต่อไป มันจะกลายเป็นบางสิ่งที่มืดมนกว่านั้น บาทหลวงก้าวเข้าไปในโบสถ์ร่างของเขาหายลับไปในเงามืด โจนาธานยืนมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังเดินจากไป เงาของเขายืดยาวตามแสงจันทร์ แต่หากสังเกตให้ดี มันไม่ได้มีแค่เงาของเขาเพียงเงาเดียว คืนนี้เมืองเล็กๆแห่งนี้กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมืองเล็กๆแห่งนี้กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไฟถนนกระพริบวูบวาบก่อนจะดับลงทีละดวงทีละดวง ความมืดโรยตัวปกคลุมรอบบริเวณ ลมหายใจของเมืองเริ่มอึดอัดหนักอึ้ง โจนาธานเดินไปตามถนนสายตากวาดมองไปยังบ้านเรือนที่หลับไหล ภายในห้องนอนม่านบางพลิ้วไหวตามแรงลม ร่างของผู้คนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอบอุ่นและไม่รู้ตัวว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย เงาของโจนาธานยืดยาวซึมเข้าสู่เงาของต้นไม้กำแพงและหน้าต่างบ้าน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง กระซิบให้ตื่น กระซิบให้ฝันร้าย กระซิบให้ความกลัวค่อยๆคืบคลานเข้าสู่จิตใจ ในโบสถ์เงามืดเริ่มแทรกซึมไปตามแท่นบูชาและกำแพงหิน บาทหลวงยืนอยู่ตรงกลางโถงแหงนหน้ามองไม้กางเขนที่แขวนอยู่ แสงเทียนสลัวสะท้อนภาพเงาที่บิดเบี้ยวอยู่เบื้องหลังเขา ถึงเวลาแล้วเขาพึมพำเสียงเบา จากเงามืดเบ้าตาสีแดงเรืองรองคู่แล้วคู่เล่าค่อยๆเปิดขึ้น พวกมันซ่อนอยู่ตรงนั้นมาตลอด รอคอย ตอนนี้พวกมันเป็นอิสระแล้ว ค่ำคืนนี้จะเป็นคืนที่ไม่มีใครลืม ไม่ใช่คืนแห่งศรัทธาอีกต่อไป แต่เป็นคืนแห่งเงามืดที่ไม่มีใครหลบหนีได้ และเมื่อรุ่งสางมาถึง เมืองนี้จะไม่ใช่เมืองเดิมอีกต่อไป เมื่อรุ่งสางมาถึง เมืองทั้งเมืองเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงไก่ขันไม่มีเสียงระฆังจากโบสถ์ไม่มีเสียงรถม้าหรือฝีเท้าผู้คน เพียงแต่ความเงียบ ท้องฟ้ายังคงเป็นสีเทาหม่นแม้ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นมา แต่แสงของมันดูริบหรี่กว่าปกติราวกับถูกบางสิ่งบดบัง ถนนเปล่าเปลี่ยวไม่มีร่องรอยของชีวิต หน้าต่างทุกบานปิดสนิทประตูทุกบานล็อกแน่น แต่ภายในบ้านเรือน ไม่มีใครตื่นขึ้นมาเลย ในโบสถ์แสงเทียนที่เคยลุกโชติช่วงเมื่อคืนนี้บัดนี้ดับมอดไปหมดแล้ว บาทหลวงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาสายตาเหม่อลอย โจนาธานยืนอยู่ข้างเขาเฝ้ามองทุกสิ่งอย่างเงียบงัน เสียงกระซิบที่เคยดังทั่วโบสถ์เงียบหายไปแล้ว เพราะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกระซิบอีกต่อไป สิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมาได้ครอบครองทุกสิ่งเรียบร้อยแล้ว โจนาธานหันไปมองไม้กางเขนที่แขวนอยู่เหนือแท่นบูชา เมื่อคืนนี้มันยังตั้งตรง แต่ตอนนี้มันเอียงเล็กน้อย ราวกับโบสถ์เองก็รับรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ได้จางหายไปแล้ว เราไปกันเถอะ เสียงของบาทหลวงเรียบนิ่งไร้ความรู้สึก โจนาธานพยักหน้าก่อนจะก้าวเดินออกจากโบสถ์ไปพร้อมกัน แสงจันทร์เมื่อคืนนี้ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงแสงอรุณที่หม่นหมองฉาบทับเมืองที่หลับไหลไปตลอดกาล พวกเขาก้าวออกไปเงียบ ฮ่าฮ่า ทิ้งเมืองทั้งเมืองไว้เบื้องหลัง เมืองที่ไร้ซึ่งวิญญาณ และจะไม่มีใครได้ยินเสียงของมันอีกเลย